สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ wonderpeach Video นะคะ วันนี้เนี่ยพีชมาพร้อมกับถูกและดีตอนที่ 8 นะคะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะของซีรีส์ถูกและดีของพีชนะคะ หลังจากนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจหรือว่าแบบพี่คะถูกและดีจะหายไปไหน คือเดี๋ยวเราจะมีถูกและดีนะคะประจำเดือน ซึ่ง พีชก็จะหาของที่แบบลองเล่นหรือว่าได้มาใหม่ประจำเดือนนั้นนะคะ มาบอกเล่ากันว่าเฮ้ยมันเป็นของที่ถูกและดีนะ ประจำเดือนไปนะคะ ก็เดือนนึงก็จะมี1คลิปเนาะแล้วพีชก็จะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางถูกและดีนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยพีชแต่งหน้าแล้วใช้ทั้ง high-end ทั้ง counter brand ถูกและดีและของ drugstore ซึ่งน้องๆหลายคนก็จะแบบ เฮ้ยพี่หนูอยากแต่งลุคนี้แต่หนูมี budget ไม่ถึงอะไรเงี้ยหนูจะใช้อะไรแทนดีอะไรเงี้ยคือพี่ก็เลยคิดว่าอ่ะเรามาลองสร้างลุคที่ สามารถใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ ด้วยเครื่องสำอางที่ถูก ที่มันประหยัดนะคะไม่ต้องซื้อใช้ของแพงอะไรมากมาย ก็ถือว่าจะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งเกี่ยวกับถูกและดีของพีทนะคะ ยังไงใครที่เป็นแฟนๆถูกและดีเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราไปดูดีกว่าค่ะว่า อุปกรณ์แต่งหน้าของพีทที่พีทคิดว่าเป็นถูกและดีที่เพื่อนๆสามารถลงทุนกันได้ แล้วก็คุ้มค่าในการลงทุนนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ โอเค เราจะเริ่มกันที่อะไรเดี๋ยวแปรงแต่งหน้าก่อนแล้วกันเนาะแปรงแต่งหน้าพีทมี 3 แบรนด์ที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปลองเล่นกันนะคะ แบรนด์แรกนะคะ เป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษนะคะ นั่นก็คือ คือแบบจะหยิบมาทุกหมดก็ไม่ไหว นั่นก็คือ Real Techniques นะคะ หลายคนคงจะได้ยิน แล้วก็รู้จักกับ Real Techniques อยู่แล้ว เป็นแบรนด์ของ Samantha Chapman ซึ่งเป็นหนึ่งใน Pixie Woo นะคะ เขาร่วม create แบรนด์แปรงเนี่ยกับบริษัทสักบริษัทหนึ่งอะออกมาเป็นชื่อว่า Real Techniques Real Techniques เป็นแปรงขนสังเคราะห์นะคะ ที่นุ่มมาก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  แปรงที่พี่แนะนำให้ลงทุนกับ Real Techniques นะคะ นั่นก็คือ Buffing Brush นะคะ หรือว่าตัวนี้ใช้ Buffing Brush นะคะ เป็นแปรงลงรองพื้นที่ดีมาก เป็นแปรงที่พีชใช้จนตอนนี้มันเยินมากแล้วนะคะ คือ น้ำหนัก ลักษณะขน สภาพขน อะไรต่างๆของอันนี้มันพอดีทุกอย่าง มันทำให้เราลงรองพื้นได้แบบ ทั่วหน้าไม่ต้องคิดอะไรมาก คือถ้าวันไหนพีทแบบคิดอะไรไม่ออกจริงๆ หรือแบบไม่รู้จะใช้อะไรยังไงก็จะใช้แปรงตัวนี้นะคะ มันดีมากจริงๆ แล้วก็ คุ้มค่าค่ะ 400 กว่าบาท ถือว่าเป็นแปรงที่ ควรมีจริงๆนะคะ happy ใช้ได้นาน คือพีทแนะนำให้ลงทุนกับแปรงแต่งหน้า ถ้ามองหาอะไรที่มันคุ้มค่าแก่การลงทุนพี่ว่า Real Techniques ค่อนข้างดี เพราะว่าหนึ่งมันเป็นขน synthetic ที่ synthetic มันก็เขาเรียกไงอ่ะ มันคงมีความคงทนแข็งแรงมากกว่าขนธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เลิศมาก อีกอันหนึ่งที่พีคคิดว่าเฮ้ยมีก็ดีนะ มันคือแปรงปัดแก้ม อันนี้คือแปรงปัดแก้มนะที่ใหญ่มาก คือพีทเอามาปัดแป้งจนจะคิดว่ามันเป็นแปรงปัดแป้งแต่จริงๆคือมันเป็นแปรงปัดแก้มนะคะ ก็แบบเฮ้ย นุ่มมากเลยพี่เอามาบนแป้งทั่วหน้านะคะ ตัวนี้ดีมากนะคะ ควรจะมีเช่นเดียวกัน แค่นี้แหละ 2 อย่างจาก Real Technique ที่พี่คิดว่าควรจะมีนอกนั้นมันก็จะเป็นเซตซึ่งถ้าเรา budget พอเราก็ลงทุนเป็นเซตไปก็ได้ มันก็ใช้ได้หลากหลายนะคะ ต่อมานะคะเป็นแปรงอีกยี่ห้อหนึ่งที่พีชขนมาจากอเมริกานะคะ นั่นก็คือ ELF Brush ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Studio Line นะคะ อย่าไปซื้อรุ่นที่มันเป็นก้านสีขาวๆอันนั้นคุณภาพห่วยมาก คือตัวนี้จะบอกว่ามันเป็นแปรงที่ถูกมากมากมากถ้าคุณซื้อในอเมริกานะคะ ตอนนั้นพีชซื้อเนี่ยมันมีโปรโมชั่นคือ ชิ้นที่2 half price อะชิ้นที่2 50%อะคือแบบบางทีมันก็เซลล์ 50% off แบบทั้งเว็บไซต์ เราก็เลยสอยเซ็ตแปรงของเขามานะคะ แปรงอันนึงที่พี่คิดว่าควรจะมีนะคะ อันนี้ก็คือ ELF Powder Brush เป็นแปรงที่ขนเป็น flat top อะค่ะ คือมันแบนเรียบแล้วก็ขนแน่นใหญ่มากนุ่มมาก ตัวนี้นะคะพี่ใช้เอามาลงแป้งผสมรองพื้นนะคะ หรือว่าแป้งที่ต้องการเซตให้มันแน่นให้มันเนียนนะคะ ตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีแล้วมันนุ่มแบบ มันนุ่มอะนุ่มนุ่มดีมากนะคะ ล้างไปสีไม่ตก นี่คือข้อดีเห็นแปรงขนสีดำอย่างนี้สีมันไม่ตกนะคะ ค่อนข้างโอเค อีกแปรงหนึ่งที่พี่คิดว่าเฮ้ยก็ทำออกมาได้ดีมากแล้วพี่ก็ซื้อตุนไว้แล้วนะคะ จริงๆคือตุนทำไมไม่รู้แต่ว่าคิดว่าการ blush blush on ของพีทเนี่ยจะมีทั้งสีส้มแล้วก็ชมพูนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องแยกแปรงกันนะ มันจะได้สีไม่ผสมกัน ตัวนี้นะคะก็คือ ELF Blush Brush นะคะ เป็นแปรงปัดแก้มซึ่งพอดีกับพีทมาก ก็มันนุ่มมากเลยอ่ะ คือไม่บาดหน้า คือเป็นแปรงราคา 3 เหรียญ 3 เหรียญคือเท่าไหร่90 บาท แปรงราคา 90 บาท มันนุ่มมาก จอร์จมันเลิศ ดีมากจริงๆ อีกอันนึงนะคะ เป็นแปรงที่ เฮ้ย ตอนแรกเราก็งง มันคือแปรง concealer brush แต่พีทไม่ได้เอามาทำ concealer นะคะ พีทเอามา shading จมูก และคัดเบ้าตา amazing is amazing คือดีมากชอบมากนะคะ เป็นแปรงที่ไม่ได้เอามาลงคอนซีลเลอร์เลย แต่เอามาใช้แบบฝุ่นและแบบ รสหมัก เยี่ยม คืออัดอั้นตันใจมันรู้สึกแบบ <laughs> ดีมากจริงๆน้ำตาจะไหล ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ELF ฟินมาก อยากพูดอยากบอก ต่อมาเป็นแปรงคนไทย แบรนด์ไทยแสงแดดกำลังเข้ามาจะงงๆว่าเอ๊ะทำไมแสงมันแปลกๆนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว รีบค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ คือตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ พี่จะพูดเร็วนิดนึง อ๋อ อันนี้คืออีกแปรงหนึ่งนะคะ ที่พีชชอบมากนั่นก็คือ Matique Brush นะคะ Matique สามารถหาซื้อที่ไหน พีชจะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ มันคือเว็บไซต์ของเขา หรือว่าถ้าสาวๆหลายคนเดินแพลตินัมบ่อยจะรู้ว่าร้าน Matique จะอยู่ชั้น 3 นะคะ แต่พีชจำไม่ได้จริงๆว่าช่วงไหนลองเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ดูนะคะ ก็แปรงของเขาดีมากคือเป็นขนแพะนะคะ พีชเอามาใช้ปัด bronzer ทั้ง 2 อัน ตัวนี้เป็น angle brush แล้วก็ตัวนี้ก็คือเหมือนกับเป็น round brush ทั่วไป ตัวนี้จะให้ definition ที่ดี ส่วนตัวนี้เนี่ยจะให้ความฟุ้งแล้วก็เหมือนกับแบบ overall มากกว่านะคะ ชอบทั้ง 2 ตัว นุ่มมาก สีไม่ตกแล้วก็ขนร่วงนิดนึง นิดนึง แต่ว่าถือว่าค่อนข้างดีดีกว่า Sigma พูดเลย happy อือฮึอือฮึ เกลียดแสงอาทิตย์จังเลย โอเค ย้ายมาฝั่งนี้แป๊บนึงนะคะ และนี่ก็คือแปรงแต่งหน้า 3 ยี่ห้อที่พี่อยากจะแนะนำที่เป็นของถูกและดีของพีทนะคะ ต่อมามากันที่ฟองน้ำแต่งหน้าค่ะ ไข่ส้มของเรานะคะ โอ้ย อันนี้นะคะคือจะบอกว่ามันคือ Real Techniques Sponge นะคะ พีชชอบใช้Beauty Blender พีชลองมาหมดแล้ว ฟองน้ำที่หลาย ๆ แบรนด์พยายามทำเป็นรูปไข่เดี๋ยวจะหยิบให้ดู เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เหมือนอุนจิ คือพี่ก็มันเหมือนอุนจิอะทำไมไม่ทำให้มันกลมมนๆเป็นไข่อะไรอย่างเงี้ย คืออีอุนจิเนี่ยไม่ดี แข็งไม่ดึงอะค่ะ ดูความ มันแข็งอะแล้ว buff ไปก็ไม่รู้สึกว่าแบบจะเป็นในชีวิตมาก อันนี้โยนทิ้งไปได้เลยนะคะ ชอบอันนี้มาก คือเทียบกับ Beauty Blender สองอันนี้มันจะดูอ้วนหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งหมาดมา ไข่ของข้า อ๋อ อันนี้คือ Beauty Blender โอ้ยอันนี้คือ Beauty Blender นะคะ ที่ยอดฮิตแต่มันแพงมาก พี่ก็เลยไปลองใช้ตัว Real Technique ซึ่งค่อนข้างดี แต่ว่าแตกต่างกันยังไงคือ Real Technique จะมีความแน่นของเนื้อฟองน้ำมากกว่า ตัว Beauty Blender เราจับแล้วเราจะรู้สึกมันพรุนๆนะคะ เหมือนฟองน้ำเขาเรียกอะไรนะ ฟองน้ำธรรมชาติอะนึกออกไหมมันจะพรุนๆ แต่ตัวนี้มันจะมีความแน่นหนึบๆนิดนึง แต่ 2 ตัวนี้ลงรองพื้นได้ค่อนข้างดีพอๆกัน ถ้าถามตัวพีชส่วนตัวชอบ Beauty Blender มากกว่า แต่ว่าตัวนี้ถือว่าเราใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ ถูก และดี แต่ไม่รู้มีความพิเศษอะไรรู้สึกว่าแค่นั้นแพงกว่าก็เลยชอบกว่าหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ แต่ว่า คือมันก็เป็นถูกและดีของฟองน้ำ ราคาอาจจะสูงกว่าฟองน้ำทั่วไปหลายคนจะถามว่าแบบ เฮ้ยพี่ทำไมไม่ใช้ฟองน้ำแบบ ที่ใช้แล้วทิ้งอันเดียวอันเดียว คือใช้แล้วมันคนละ feeling กันนะคะ จริงๆนะ ไปลองดูแล้วจะชอบไข่ของข้า ต่อมานะคะมาที่อุปกรณ์ดัดขนตานะคะ พี่เป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องของการดัดขนตาเพราะพี่เป็นคนขนตางอนอยู่แล้ว แต่ว่ามีบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยดัดเถอะมันดีกว่าจริงๆนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นที่ดัดขนตาอันที่ 3 ของแบรนด์นี้นะคะ อันนี้คือ Gino McCray นะคะพี่ซื้อซ้ำมา 3 อันแล้ว ดีงามยังไงก็ดีอยู่ยังไงก็ดีอยู่วันยังค่ำนะคะ ก็รู้สึกชอบมากกว่า Shiseido มากกว่า Shu Uemura อีกก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอดนะคะ Gino McCray นะคะ ดีเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้แสงแดดมันกำลังตามมาแล้วค่ะ มาถึงขนตาที่ถูกและดีนะคะ จริงๆขนตาของพีชราคาไม่ค่อยแพงทั้งนั้นแหละ แต่ว่าพีชเรามองว่าตัวไหนที่รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วก็แบบสวยมากติดไปยังไงก็สวยนะคะ อันนี้คือเมลินดานะคะ Book of Lashes นะคะ เป็นfavorite ประจำเดือนเดือนหนึ่งเนาะที่แนะนำไปชอบมาก ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ติดแล้วก็ยังรู้สึกประทับใจทุกครั้งที่ติดนะคะ สามารถที่จะ reuse เอากลับมาใช้ใหม่ได้ อาจจะไม่ได้เป็น 10 ครั้งเนาะแต่ว่าอันนี้อาจจะประมาณ 3 4 2 3 ครั้งละกัน เพราะว่ามันราคาไม่แพงก็สามารถซื้อเอามาใช้ใหม่ได้ แกนนิ่มมากไม่มีการระคายเคืองตาเลย ขนฟรุ้งฟริ้งสวยงามนะคะ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น 100% human hair ก็เป็นเส้นผมของเรานี่เองนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่ระคายเคืองบาง ยี่ห้อติดแล้วเจ็บตาระคายเคืองก็ อันนี้ยกให้เป็นถูกและดี ที่สุดของเจลาจ้ะ มากันที่อีกอันหนึ่งที่มีคนถามพีชเข้ามาเยอะเหมือนกันแต่ส่วนตัวพีชไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่ เพราะเราเป็นคนที่ตาสองชั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามีบางลุคหรือว่าบางครั้งที่เราอยากจะได้เขาเรียกอะไรอะ ตาชั้นตาที่มันดูชัดขึ้นนะคะ อันนี้คือสติกเกอร์ติดตาสองชั้นที่มี2ยี่ห้อมาแนะนำนะคะ อันแรกคือไดโซไดโซจะพูดเลยว่าของเขามีเยอะมาก แต่ว่าอันนี้พี่ไปเจอตรงเคาน์เตอร์ก่อนเช็คอินแล้วเช็คอินไม่ใช่ ก่อนที่จะคิดเงินแคชเชียร์เคาน์เตอร์เช็คอินอะไรวะงง <laughs> ก่อนที่จะคิดเงินนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือ Double Eyelid Tape มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงของแต่ละยี่ห้อ แต่อันนี้คือที่ใช้แล้วอะมันติดค่อนข้างดีแล้วเนื้อกาวมันค่อนข้างเนียนนะคะ อันนี้ค่อนข้างดีกาวมันติดค่อนข้างทนนะคะ แล้วก็เหมือนกับมันบางและไม่หนาและไม่ชัดว่าเราติดขนตา เอ้ยติดสติกเกอร์ตาสองชั้นมากจนเกินไป คือแบบแต่งตาทับแล้วมันดูเนียนมาก ดีงามมาก กับอีกยี่ห้อหนึ่งที่เพิ่งค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ คือเขาส่งมาให้แหละ แต่เราก็ไม่ได้ลองใช้นะคะ จนไปหยิบมาลองใช้แล้วแบบปลาบปลื้มมากนั่นก็คือบอกต่อนะคะ บอกต่อเทปติดตาสองชั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ย พี่ว่ามันให้อารมณ์ใกล้เคียงกับ ไดโซะนะ แต่ไดโซะ60 บาทไง แต่อันนี้รู้สึกจะมีเยอะกว่าเนาะ happy อันนี้ดีนะคะ ชอบมาก คือถ้าใครถามหาสติกเกอร์ติดตาสองชั้น 2 ตัวนี้ค่อนข้าง work แล้วก็โอเคสำหรับพีชนะคะ เป็นของแบบถูกและดี ไม่ต้องไปศัลยกรรมไง ถูกปะล่ะ ถูก โอเค จบไปแล้วนะคะ ถูกและดีทั้ง 8 ตอนของพีชนะคะ และตอนสุดท้ายเรื่องราวของอุปกรณ์การแต่งหน้า หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับประโยชน์แล้วก็ฟินจุใจเต็มที่กันนะคะ พีชตั้งใจทำซีรีส์ถูกและดีมาให้แฟนๆ คนผู้ชมทั้งหลายได้ชมกันนะคะ ยังไงถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ของพีชด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปติดตามกันต่อได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram wonderpeach นะจ๊ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Tell me why 왜 맘이 자꾸 흔들리니? 난 여기 여기 네 옆에 있잖니. Lion heart.